白木、ちょっといいか？
ชิรากิขอเวลาหน่อยได้ไหม
あ、はい。
อะค่ะ เวลาเรียนก็หมดลงและนี่ก็เป็นช่วงโฮมรูมอีกครั้งไอกายืนขึ้นแล้วไปหาอาจารย์ อ่าน่ารักจริงๆแหละ พวกเราออกเดททั้งช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ แล้วคราวนี้จะเป็นอะไรอีก จะเป็นทั้งคืนของวันพรุ่งนี้แล้ว ถึงกระนั้น มีอะไรบางอย่างที่ ฉงนอยู่ในใจแต่ว่าสุดท้ายมันก็จบลงแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
そしたらさ、一つ三本でいいぜって言われたんだ。
โอ้โห ฉันทำได้สามครั้งต่อเวลาเลยนะเว้ย อาจ้าจ้ะ ผมก็พยักหน้าอิโอกิก็มาที่โต๊ะของผมในช่วงจบโฮมรูม
ちょっと目つきが言ってるやつですごい怖かったぜ。
แหมแต่ว่านะ ฉันน่ะกลัวคนที่มาเห็นฉันตอนที่ฉันทำแบบนั้นน่ะ แล้วก็ทำที่หน้าสถานีเลยล่ะเนี่ยอะ ดูเหมือนว่าเขาจะมอง เห็นอะไรสักอย่าง เมื่อวานน่ะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะฟังเขา แบบฟังหูไว้หู พร้อมกับสายตาที่มองไอกะตลอดเวลา เธอกลับมาที่โต๊ะของเธอและก็ดูเหมือนจะงงมาก พร้อมกับเช็คกระเป๋าของเธอ เฮ้ มีอะไรบางอย่างผิดปกติ ดูเหมือนว่าเธอจะพยายามที่จะเอาอะไรบางอย่างคืนมาให้อาจารย์แต่เธอหาไม่เจอ และเธอก็หามันที่กระเป๋ามากขึ้น ตอนนี้สีหน้าเธอเริ่มซีด
まあちょっと試してみたくなったよ。
โอเคฉันจะลองพยายามดูอะเดี๋ยวนะ ซื้ออะไรในเอง
まあ話の流れからすると。
เออก็นะ เธอ ตอนนี้เขาก็ได้เอานิ้ว ทั้งสองนิ้วไปแตะที่ริมฝีปาก หมายถึงบุหรี่เหรอ อ๋อ เก็ตแหละ ผมก็พยักเนี่ยไปที่อาโอกิแล้วมองที่ไอไก่อีกครั้งหนึ่ง ดูว่าเธอมีปัญหาซะแล้วล่ะ ดูเหมือนเธอหาอะไรบางอย่างในกระเป๋าไม่เจอ และเธอก็ได้พลิกกระเป๋าไปมาแล้วมองไปที่ของที่อยู่บนโต๊ะเธอ กระเป๋าเธอนั้น แล้วก็มีหนังสือหล่นออกมาที่พื้น ดูเหมือนว่าจะเป็นหนังสืออะไรสักอย่าง คุณครูก็ทำการถอนหายใจหนัก ก่อนที่จะกอดอก แล้วเด็กนักเรียนที่อยู่รอบๆเธอก็มองพร้อมกับยิ้มใส่ ทำไม พวกเขาทำแบบนั้นเหมือนกับชอบใจเลยว่า และหลังจากนั้นผมก็หยุดลง ผมรู้สึกว่าเหมือนกับพวกเขาขึ้นมา ผมรู้สึกเลยว่าอันโตเนตนั้นอยู่รอบๆตัวไอกะ เธอยิ้มอยู่ แต่ดูเหมือนว่าจะเริ่มสงสัยในตัวผมขึ้นมาซะแล้ว รู้สึกไม่ดีแล้วเว้ย
ほら、よく聞くじゃん。みっかくらい寝なくても大丈夫って。
ก็นะ อย่าบอกนะว่านายไม่สามารถทำอะไรโดยไม่นอนหลังจากสามวันได้อะฮะ อ๋อใช่ใช่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องแย่สำหรับสุขภาพสำหรับฉันเลยนะ คุณครูเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างกับไอกะ
はい。
ค่ะ เธอตอบด้วยเสียงที่ไม่ค่อยมั่นคง และหลังจากคุณครูออกจากห้องเรียน ไอกะดูเหมือนว่าจะตามหาอะไรบางอย่างที่อยู่ในโต๊ะ
頭も冴えるらしいぜ。もしの時なんかに一発って。
ก่อนหน้า พอไม่มีอะไรอยู่ในหัวแล้ว ดูเหมือนกับเรือที่ไม่มีใบเรือเลยนะว่ากันว่า อ่ามันก็ใช่นะ ฉันน่าจะลองหน่อยก็แล้วกัน ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นจริงๆหรอก แต่ผมก็บอกอาโอกิไปตามที่เขาอยากจะได้ยินนั่นแหละ
白木さん。
และหลังจากนั้นอันโตนิกก็ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ของเธอ แล้วเธอก็ได้ถือจดหมายมาให้ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างครอบครองอยู่ ผมรู้สึกเลยว่าทั้งห้องเรียนนั้นเงียบลง ไอกะเริ่มตัวสั่น แล้วก็ได้หันไปหาอันโตเนต
白木さんが探してるのって、これ？
เธอหาไอ้นี่อยู่ใช่ไหม แล้วเธอก็ยื่นซองจดหมายที่ไอกะ เสียงของเธอนั้นนุ่มนวลมาก แล้วท่าทางของเธอนั้นเหมือนกับผู้หญิงสูงศักดิ์ เธอรู้สึกยินดีมาก แล้วก็ยื่นมือที่จะหยิบจดหมายนั้น โดยอันโตนิกก็ได้ยกมือขึ้นเพื่อไม่ไอกะคว้าได้
見つけておいてあげたのよ。
แหมฉันเจอเนี่ย ก็เลยจะให้เธอคืนไง
ありがとう。
เออขอบคุณนะ เธอรอจนว่าไอกะขอบคุณเสร็จ
でもね、中、こんなんなっちゃってたけど。
แต่ว่านะของข้างในน่ะมันเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว และเธอก็ได้ทิ้งจดหมายลงไป ข้างในนั้นเต็มไปด้วยซากกระดาษ แล้วกระจายออกเต็มพื้น และซากนั้นมันเป็นซากที่เคยเป็นแบงค์หนึ่งหมื่นเยนมาก่อน และนั่นไม่ใช่แค่หนึ่ง ผมก็ตัดสินใจได้ทั้งที่เห็นแบบนั้น ตาของไอกะตอนนี้ก็ไล่ตามซากของกระดาษเหล่านั้นที่กระจายไปทั่วพื้น
確認はしてないけど、中身は減ってないみたいよ。よかったわね。
ก็ไม่รู้นะว่าอะไรแต่ว่าของข้างในนั้นมันเป็นแบบนี้ไปซะแล้วอ่ะมันก็ดีแล้วอ่ะนะใช่ไหมไอกะเขาทรุดลงทันที
このクラスで現金で授業料を持ってきてるの、白木さんだけよ。
ก็เธอจ่ายค่าเรียนด้วยเงินสดแบบนี้เลยใช่ไหมล่ะ อันโตเนตนั้นรู้สึกแปลกใจอย่างมาก ไอกานั้นก็พูดอะไรไม่ออก เธอเหมือนจะพยายามที่จะเก็บซากกระดาษธนบัตรเหล่านั้น
学校にこんな大金を持ち込むのって不用心だって思わない？
เธอไม่คิดเหรอเนี่ยว่าการเอาเงินมามากมายขนาดนี้ในโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีซะเลยนะ เธอมองลงไปที่ไอกะ ตอนนี้มือของเธอนั้นมาอยู่ข้างหลังก้นของเธอและรอยยิ้มของเธอนั้นเหมือนกับว่ากำลังรังแกคนได้สำเร็จ
幸い、今回は破られただけで済んだみたいだけど。
ดูเหมือนว่าเธอน่ะจะรอดมาได้จนถึงป่านนี้เลยสินะฮะไอกะก็ไม่ได้พูดอะไร เธอคงจะรู้อยู่แล้ว เธอรู้ว่านั่นคือฝีมือของอันโตเนตหรืออย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในลูกสมุนของเธอนั่นแหละ เธอก็เลยรีบพยายามที่จะหยิบเศษกระดาษพวกนั้นมาทีละชิ้นทีละชิ้น และตอนนั้นทั้งห้องเรียนก็กลับมาปกติ มันก็เหมือนกับปกติ ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนพยายามจะช่วยเหลืออะไรสักอย่าง แต่นี่ไม่ ผมไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะครับผมปลอดภัยแล้วครับ ฮะนั่นเธอไงช่วยไม่ได้อะเนาะ ก็ไม่คิดนะว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันน่ะฉันปลอดภัยแล้วนะ นั่นแหละคือสิ่งที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาเลยและผลก็คือ นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับฉันเลยช่างเถอะ และเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นหลายครั้งมาก เหมือนกับ เรื่องที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ฉันไม่รู้สึกเลยนะว่ามันจะเกิดแบบนี้ขึ้น ก็นะ ฉันก็ไม่ควรจะคิดเรื่องแบบนี้นะ มันคือช่วงหนึ่งของชีวิตทุกๆวันนะนะ ไม่มีใครรู้สึกแย่ก็เลยไม่มีใครรู้สึกอะไรเลย ทั้งที่มันควรจะมีใครควรจะออกมาช่วยด้วยซ้ำ
ああ、もう。
แหม อันโตเนตถอนหายใจเหมือนการเล่นละคร เธอคงรู้แล้วว่าเธอคงจะ ไม่ได้ผลตอบกลับอย่างที่เธอต้องการจริงๆ เธอก็เลยตัดสินใจออกจากห้องเรียนเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมกับพวกสมาชิกในแก๊งของเธอ อายากะ ก็เริ่มพยายามที่จะหยิบซากพวกนั้นขึ้นมา เธอหยิบขึ้นมาด้วย มือขวาของเธอ และใส่เข้าไปในมือซ้ายของเธอ มันก็ไม่มีใครออกมาช่วยเหลือเธออีกแล้วตอนนี้ ทั้งห้องรูมนั้น ทั้งห้องเรียนนั้นก็กลับมาสภาพปกติ
ひゃー、今日はいつにも増してきっつい演出だったな。
แหมเหี้ยมโหดจังเลยนะ ถึงจะเป็นเด็กเขาแล้วเหอะ อ่า มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะ <laughs> มันควรจะยิ้มสิ เพราะตอนนั้นเองอิโอกิก็ตกใจมาก แต่เขาก็ยิ้มเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงนะ ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองรู้สึกยังไง ถ้าเกิดว่าจะต้องมาฟังบทสนทนา ระหว่างที่ผมกับอาโอกิ มาคุยกันข้างนอก แล้วก็เปลี่ยนประเด็นไปที่ร้านเบอร์เกอร์ที่อยู่ตรงสถานีแทน
しかし、ごぼうとマッシュルームのコラボレーションって変だよな。
แต่ว่านะ เห็ดกับแองโชวี combo กันแล้วมันพิลึกพิลึกนะว่ากันว่า อ่า ฉันคิดว่าพวกเขาคงจะพยายามมากไปหน่อยนะ แล้วก็หัวเราะด้วยกัน ใครวะ แกเป็นใครวะ ถ้าเกิดว่า ฉันจะปฏิเสธคนที่มี เพศสัมพันธ์ด้วยกัน แล้วมาปฏิบัติกันแบบนี้เนี่ยนะ เสียงของเทปพันกันนั้นรู้สึกเจ็บปวดใจ มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่ ความรู้สึกเหมือนกับความตอบสนองที่แสนเลือดเย็นไปจนถึงทรวง ขอโทษนะ
浩平君、気にしなくていいよ。
โคเอคุง ไม่ต้องขอโทษหรอกนะ เธอเองก็พยายามจะเย็บธนบัตรเข้าด้วยกันมาตลอด แต่ก็ยังเหลือจำนวนมาก แต่ว่า ถึงแม้ว่าเธอพยายามจะขอโทษยังไง ตอนนี้ล่ะ
ううん。気にしなくていいってば。
ไม่หรอก ฉันบอกแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เธอใจดี ใจดีเกินไปแล้ว ใจดีถึงขนาดไม่กล้าสบตาเธอเลย และผมก็เงียบลง ก่อนที่จะหยิบเทปมาให้เพิ่มอีก พร้อมกับหยิบชิ้นส่วนของธนบัตรมาช่วยด้วย และจากที่ผมจบกับการคุยกับอิโอกิแล้ว ผมก็รีบไปหาเธอในทันที เอาจริงๆแล้วก็คือรีบหนีหานั่นแหละ แต่ว่าผมก็กลัวที่จะเป็นเป้าสายตาคนทั้งห้อง ผมก็เลยไม่ทำแบบนั้น ผมนี่มันขี้ขลาดชะมัดเลย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะหยิบของของผมออกมาทั้งหมด แล้วก็ออกมาจากห้องเรียนตามปกติ และหลังจากนั้นก็ไปที่ชั้นดาดฟ้า เหมือนกับปฏิกิริยาตอบสนองทันควัน ถึงกระนั้นผมก็มองไปที่รอบๆผมก่อนที่จะมาที่นี่โดยไม่มีใครมองเห็น นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของผมเหมือนกันสินะ ผมก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะเกินเผชิญหน้ากับคนอื่น เพื่อไม่ให้พวกเขาต้องมาซวยด้วย พอไอกะได้โผล่มาที่ชั้นดาดฟ้า เธอก็ร้องไห้ออกมา พร้อมกับจำนวนซากกระดาษมากมายที่อยู่ในถุงพลาสติกนั่น ผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจได้เต็มที่ แล้วผมก็พาเธอไปที่ห้องสมุด โดยไม่ให้ใครรู้ตัว แล้วก็เข้ามาในห้องสมุด แบบสองต่อสอง
私ね、知ってるんだ。
ฉันน่ะ ก็รู้อยู่แล้วล่ะ เธอเริ่มพูดออกมา
私のいっかげつの授業費、お母さんの昼のパート代、いっかげつぶんより高いんだよ。
ค่าเรียนของฉันในหนึ่งเดือนที่โรงเรียนแห่งเนี้ย มันมากกว่าค่าเงินที่แม่ของฉันทำงานพาร์ทไทม์ต่อเดือนเนี่ยนะ ผมเลยรู้ว่าเธอพูดถึงผมเพราะว่าผมไม่ได้พูดอะไรสักอย่าง แต่ว่าผมเองก็ไม่อยากจะให้เธอต้องมามองกับผมเรื่องเพราะเรื่องแบบนั้น
いつもね、愚痴られるんだ。今朝だってそう。
เธอน่ะบ่นเรื่องนี้ตลอดเวลาเลย เหมือนกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้แหละ ผมมองไปที่มือของผม และพยายามที่จะต่อธนบัตรให้มันเป็นเหมือนเดิม ปื๊ด แล้วผมก็ดึงเทปออกมาอีก
でも、毎月毎月、必ずね、大事そうに渡してくれるんだよね。
แต่ว่านะ เธอน่ะ ให้เงินฉันทุกเดือนเลย นั่นคงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยล่ะ แล้วเธอก็เริ่มหยิบเทปกาวมาแปะต่อ
おかしいよね。笑っちゃうよね。
ตลกดีนะ เธอเองก็ไม่ได้ตลกอะไรเลยเหรอ ไม่หรอก นี่มันไม่ตลกเลยนะ ผมได้พูดคำตอบออกมา และเหมือนจะโมโหมากด้วย
そっか。おかしくないか。うん。おかしくないよね。浩平君の言う通りだよね。
ก็นะ เธอไม่คิดว่านั่นน่ะเป็นเรื่องตลกสินะ ไม่สิ มันไม่ตลกสักนิดเลย เหมือนที่เธอพูดนั่นแหละ ผมมองไปที่เธอ ตาเธอตอนนี้รู้สึกนิ่มนวลขึ้น และก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นน้ำตาไหลออกมาจากตาเธอ แต่ถึงกระนั้น เธอก็ไม่ได้แสดงน้ำตาให้อันโตเนตได้เห็น เธอได้ฆ่าความรู้สึกของตัวเอง พร้อมกับอดทนเรื่องนั้นเอาไว้ พวกคำพูดพวกนั้นมัน นี่นี่ฉันพูดอะไรไปเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้ตอบคำถามของตัวเองตอนนั้นไป ขอโทษนะ
ううん。浩平君の言う通りだもの。
ไม่ ไม่หรอก ก็อย่างที่เธอพูดนั่นแหละ และหลังจากนั้นก็สงบลง แล้วก็เริ่มทำการเอาเทปแปะธนบัตรต่อไป ปื๊ด อีกเทปหนึ่ง
あのね。
นี่ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบความเงียบ
子供の時は、お父さんからいつもインクの匂いがしてんだ。
ตอนที่ฉันยังเด็กนะ พ่อฉันน่ะ มีกลิ่นของหมึกตลอดเวลาเลยนะ อย่างนั้นเหรอ ผมจำได้เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวาน เสียงของความโกรธที่ไม่มีความหมายและมีอะไรบางอย่างที่แตกออกมาจากอีกฝั่งหนึ่งของประตู ผมก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกของเธอแล้วว่าเธอรู้สึกยังไงกับพ่อแม่ของเธอ พวกเขาเนี่ยชอบเอาความหงุดหงิดของตัวเองฟาดใส่กันตลอด พวกเขาทำแบบนั้นจะได้ไม่เอาทุกอย่างมาลงใส่ไอกะ แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ยังมีบางส่วนที่จะเอาความหงุดหงิดพวกนั้นมาใส่ไอกะอยู่ดี
お父さんね、昔はあれでも腕のいい印刷技師だったんだって。
ก่อนหน้านั้นนะนะ พ่อฉันน่ะเคยทำงานที่โรงพิมพ์มาก่อนนะ ว้าว
だから私には、インクの匂いってお父さんの匂いって感じで。
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกลิ่นหมึกถึงมีกลิ่นแรงจากพ่อของฉันน่ะอืม
でも、今は、お父さん、お酒の匂いの方が多いかな。
แต่ว่าตอนเนี้ยพ่อฉันน่ะมีแต่กลิ่นเหล้าเต็มไปหมดเลย พอคิดไปถึงตอนนั้นแล้วก็เหมือนกับสิ่งที่ได้ยินเมื่อตอนเมื่อวานจริงๆแหละ มันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับผมเลย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผมกับเอกาตอนนี้นะฮะ แต่ถึงกระนั้นในบางส่วนของหัวนั้น ผมก็คิดถึงเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไอกะก็กลับมาเงียบอีกครั้งหนึ่ง ปื๊ด เสียงของเทปกาวที่ถูกดึงออกมาอีก ดูเหมือนเธอพยายามที่จะเงียบแบบนั้นเข้าไว้ ก่อนที่จะทำการเย็บธนบัตรต่อ ก่อนที่จะวางธนบัตรใบที่ซ่อมเสร็จแล้ววางไว้ตรงกลาง มันตอนนี้มันคงใช้การไม่ได้อีกแล้วล่ะ ผมนี่มันทำเรื่องเลวร้ายกับเธอไว้จริงๆแหละ
どうしてそんなこと言うの？浩平君はこんなに優しくしてくれてるのに。
ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เธอเป็นคนใจดีสำหรับฉันเลยนะ คนที่ใจดีจริงๆเนี่ยคือเธอต่างหากไม่ใช่ผมหรอก แต่ถ้าพูดแบบนั้นไป เธอคงรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนวิกลจริตแน่ๆผมก็เลยไม่พูดออกไป ก่อนที่ความเงียบจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทำไม ทำไมเรามันน่าสมเพชแบบเนี้ย ผมเองไม่อยากจะยกโทษอัตเนตกับเรื่องนี้เลย ถึงแม้ว่าผมจะอยากจะเผชิญหน้าเธอ ผมก็คงทำได้แค่รู้สึกยินดีปรีดามากกว่า ถ้าเกิดว่านี่มันโหดร้ายมากจริงๆเนี่ย มันก็คงช่วยไม่ได้ แต่ไอ้เรื่องที่เธอทำในคราวเนี่ยโคตรอยากจะซัดหน้าเลย แต่ว่าผมก็เก็บความโกรธนั้นไว้ในใจตัวเองอย่างเดียว ผมจะทำแบบนั้นเหมือนกันแหละ ก็คงจะเงียบแล้วก็ดูต่อไป แล้วก็พยายามจะไม่ให้ตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ว่านั่นถ้าเกิดว่าฉันทำแบบนั้นฉันก็เหมือนกับอัตโนเนตอะดิ และนั่นทำให้ฉันรู้สึกอารมณ์เสียมาก อารมณ์เสียกับสิ่งที่ตัวเองทำ ขอโทษนะ ฉันน่าจะทำอะไรสักอย่าง
そんなことないよ。
อ่าไม่ ไม่ต้องหรอกนะ เธอพูดอย่างนิ่มนวลก่อนที่จะเอาเทปมาต่ออีก
だって今この時他のみんなは何もしてくれなくても。
เพราะว่าไม่มีใครอยากจะช่วยฉันเลยในเวลาแบบนั้นล่ะ แต่แต่และชิ้นส่วนพวกนั้นก็วางลงกับที่ของมัน
あなたはこうして手伝ってくれてるじゃない。
เพราะว่าตอนนี้เธอก็ช่วยฉันอยู่แล้ว ไม่ใช่เหรอ
私とこんな風に一緒にいれば、きっと浩平君もみんなから目つけられちゃう。
เพราะว่าถ้าพวกเรามาอยู่ร่วมกันแบบนี้แล้วก็ทุกคนเขาจะรู้ตัวกันพอดีใช่ไหมล่ะ
なのに来てくれた。
แต่ถึงแบบนั้นเธอก็ยัง เธอยิ้มมาที่ผม และเธอก็ทำอะไรต่อไป ก่อนที่จะทำการเย็บชิ้นส่วนธนบัตรกันต่อ
浩平君が今こうやって手伝ってくれている。
เธอมาที่นี่เพื่อช่วยฉัน ปึ๊บอีกหนึ่งเทป
私は、それだけで十分。とっても優しくしてもらってるよ。
แค่นั้นก็พอแล้วล่ะ เธอใจดีกับฉันมากเลยล่ะ ผมแทบจะพูดไม่ออก ผมไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรออกไป นั่นคงอาจจะเป็นคำให้อภัยสำหรับความขี้ขลาดผมเองก็ได้ ไอกาคิดว่าผมเป็นคนที่ใจดี ไม่หรอก เธอพยายามที่จะฝืนใจเชื่อ เธอเองคงรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณผม จากการที่ผมร่วมเดทกับเธอเมื่อตอนนั้น ผมเองก็พยายามจะบอกกับตัวเองว่า เราควรจะออกเดทกับคนที่ใจดีกับตัวเธอมากกว่านี้จะดีกว่า แต่ว่าผมมันก็แค่ไอ้คนอ่อนแอ และเราก็อดทนร่วมกัน พยายามที่จะไม่ทำลายความสัมพันธ์ตรงนั้นไป และพยายามรักษาส่วนที่เธอเสียหายไป แล้วเย็บในส่วนที่ผุพังตรงนั้นให้ด้วย แล้วเราก็ตัดสินใจที่จะซ่อมธนบัตรพวกนั้นกันต่อ ผมนอนไปที่เตียงพร้อมกับภาพหลอนที่ดังขึ้นมาอีก ชึกฉัก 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 ไม่สิ ผมคิดว่าผมได้ยินเสียงนั้น หลังจากที่ผมกับไอกะออกมาจากห้องสมุดนั่น ชึกฉัก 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 ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำการซ่อมแซมธนบัตรทั้งหมด แต่พวกนั้นถูกซ่อมโดยการแปะเทปกาวเอาไว้ ก็ไม่คิดว่ามันจะสามารถใช้ง่ายใช้งานได้เหมือนปกติ ชึกฉัก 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 ถึงกระนั้นไอกะก็ขอบคุณผมหลายๆครั้ง ขอบคุณผมที่ช่วยเธอไว้ ชึกฉัก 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 และภาพหลอนนั้นก็เริ่มที่จะทำให้ผมรู้สึกมึนลง มันจะดีเหรอ ที่จะต้องสงบจิตสงบใจกับเสียงแบบนั้นในหัวเนี่ย ชึกฉัก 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 ผมพยายามที่จะไม่นึกถึงเรื่องนั้น เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ชึกฉัก ชึกฉัก ชึกฉัก
自分がいじめられたりしたら嫌だもの。
ไม่มีใครอ่ะอยากจะช่วยฉันเลยละ
だから、浩平くんも無理しなくていいから。
เพราะฉะนั้นโคเฮคุงอย่าฝืนตัวเองเลยนะ
こうやってそばにいてくれるだけで私は嬉しいよ。
ฉันน่ะรู้สึกยินดีแล้วล่ะที่เธออยู่เคียงข้างฉันตอนนี้นั่นคือคำพูดที่เธอพึมพำออกมามันเป็นคำพูดที่ดูเหงาและก็นะสิ่งที่ผมทำได้นะตอนนั้นก็คือโทษแต่ตัวเองที่ทำอะไรไม่ได้สักอย่างผมคิดว่าผมเป็นคนเลวร้ายที่ปฏิเสธเธอแบบจริงจังมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ชึกชักชึกชักชึกชักภาพหลอนนั้นก็เริ่มพาผมสู่ความมืดมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ต่อไปชึกชัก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 